gr86 ใช้เครื่องบ็อกเซอร์ 2.4 ลิตรนะครับ น้องตรงนี้ก็คือ gr Supra นะครับ
ให้คันเร่งพืชเลย ท้ายจะตัด
พวกทักษะการขับรถในเกมเนี่ยมันสามารถไปใช้จริงได้เพื่อนๆนี่
เดี๋ยวจอดกลางเนินเลยครับขึ้นไปเลยครับ
เสียวมาก
โอเคจอดเลยครับเบรกเลยครับเบรกเลยครับเบรกหยุดเลยครับลองปล่อยเท้าดูมันไม่ไหล
จอดเลยเหรอ โอ้ยมันไม่ไหลอ่ะ
ใช่
โยสวัสดีเพื่อนมีไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับมีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life of Cars Bkk ตามติดชีวิต4ล้อครับผมวันนี้เอาใจสายซูชินะครับแหมพูดไปก็หิวไปนะคือต้องบอกอย่างนี้นะเพื่อนๆว่าใครที่ชอบขับรถ FC JDM เป็นคนที่ชอบขับรถแบบ power slide แบบเอียดเอียดไปมาเนี่ยต้องชื่นชอบและรักในคำว่า GR เพราะว่า GR เนี่ยคือแผนก Racing หรือว่า Gazoo Racing ของ Toyota นะเพื่อนๆที่ได้แชมป์มาเยอะมากๆฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถดีไซน์รถแข่งมาสู่รถถนนได้แล้วก็มีหลายๆรุ่นในปัจจุบันนะแต่วันนี้เพื่อนๆพิเศษมากๆเพราะว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนนะไปดูรุ่นต่อมาของเจ้า GT86 ที่เพื่อนจะบ่นว่ามานานแล้วเมื่อไหร่จะมีตัวใหม่สักทีวันนี้ครับจัดให้จัดเต็มเรียบร้อยกับ gr86 ตัวใหม่ล่าสุดและผมบุกมาถึงที่ Toyota Alive Space เนี่ยบอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเป็นสนามทดสอบรถมูลค่ากว่า 3,000 ล้านบาท นะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู gr86 ราคาค่าตัวเบาๆครับ 2,949,000 บาทพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
We the top 10. UGK the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going no the time until the clock near. Bands on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear?
พูดถึงเจ้า 86 นะเพื่อนๆเราก็ต้องย้อนเวลาไปดูร่วม 40 ปี เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นโคโรล่าเรียกว่าเป็นรถส่งเต้าหู้ AE 86 ถ้าใครเป็นแฟน Initial D เนี่ยเพื่อนๆจะต้องรักรถคันนั้นนะครับ โอ้นี่ gr yaris นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แบบ rare item ของ Toyota ได้ข่าวว่าราคาขึ้นแล้วเพื่อนๆอยากได้อะ <laughs> กลับมาที่เรากันต่อนะเพื่อนๆชื่อของคำว่า 86 เนี่ยมันห่างหายไปจากโคโรล่านานมากจนวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
พ่อครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะไม่ซื้อ GTR ตอนนี้แล้วครับ
สงสัยแชมป์โลกติงตองไปแล้วนะคะ
ฮะเรามาซื้อ AE86 อ่ะดิ
ก่อนหน้านี้มันก็จะมี gt86 เรียกว่าเป็นรถที่ขับดีนะช่วงนั้นผมอยู่มหาลัยเนี่ยเพื่อนๆในมหาลัยรุ่นพี่รุ่นน้องขับกันเยอะมากนะแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็จะบ่นว่าเครื่องมันเล็กไปหรือเปล่าเป็น NA แต่ว่าแค่ 2,000 มันน้อยไปมันก็มานานแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนให้มันเท่กันสักทีวันนี้ตัวเป็นอยู่ข้างหลังผมเรียบร้อยครับนี่ครับ gr86 ทุกคนเป็นไงอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันหน้าตาของเขานะครับดูทันสมัยมากขึ้นเยอะครับด้วย Daylight เป็น LED ไฟหน้าเป็น Dual Projector นะครับคิ้วดำตรงนี้ด้วยทำให้เหมือนเขียนตา ทำให้ดูมีแฟชั่นมากขึ้นนะครับกันชนหน้าออกแบบเป็นแบบ L shape ให้รับกับไฟหน้าแบบนี้ด้วยเป็น Double L ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็น Functional Metallic Grille นะครับทรง Honeycomb เป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับเพื่อที่ให้ลมเนี่ยเข้าไปเป่าเครื่องได้นะแล้วก็ grille ข้างๆนะเพื่อนๆเป็นของจริงนะครับผมนี่เรื่อง aerodynamic ของเขานี่ของจริงนะไม่ใช่ช่องหลอกๆนะเพื่อนๆนะซุ้มล้อด้านข้างครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับมากับล้อ 18 นิ้วเฮ้ยแต่ว่าล้อเขาให้มางวดนี้สวยนะเป็นล้อสีดำมาให้เลยนะเพื่อนๆมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะมากับยางมิชลินนี่215 40 ขอบ 18 เขาให้ Pilot Sport 4S มาคือยางมิชลินตัวนี้ดีนะเพื่อนๆแต่คนที่ขับ 86 เขาอยากได้ท้ายออกอ่ะจะต้องไปหายางที่แบบไม่ค่อยเกาะมากนะครับเราจะได้เล่นกับรถเขาได้แต่ว่าอย่างนี้ก็ปลอดภัยนะครับแต่มาด้านข้างนี่เพื่อนๆเป็นไงคันนี้เป็นเรื่องของ aerodynamic ขึ้นเยอะเลยนะรถทุกคันนะครับที่มีฟินข้างๆรถเพื่อระบายอากาศลมจากล้อมาแบบนี้ช่วยเรื่องของลมผวนที่เวลาล้อเขาวิ่งเนี่ยลมก็จะตีในนี้ออกมาด้านข้างครับนี่เป็นไงเป็นไงสวยนะด้านข้างครับกระจกจัดมาให้สีดำนะครับก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับหลังคาเขาเนี่ยเพื่อนๆเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับลดน้ำหนักแล้วก็ลดความสูงของตัวรถลงคือรถ CG ยิ่งต่ำเนี่ยมันก็จะยิ่งเกาะถนนมากขึ้นนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับจริงๆต้องบอกนะเพื่อนๆว่าด้านหลังเขาเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะเราก็ยังเห็นความเป็นตัว L นะ DNA ตัว L ที่ส่งมาจากด้านหน้ามาจากไฟท้ายของเขามีเส้นสีดำตรงกลางพาดไว้ให้รถมันดูสวยมากขึ้นและนี่ผมชอบนี่มากมี ducktail มาให้อ่ะเฮ้ยตูดเป็ดอ่ะแต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครชอบแบบสปอยเลอร์ใหญ่ๆกด downforce เยอะๆก็ลองเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเขาให้ ducktail มาแบบนี้มันสวยแบบลงตัวนะเพื่อนๆชอบมากนี่ครับ GR นะเห็นสถานแบบนี้รู้เลยครับว่าไม่ธรรมดานะเพื่อนๆและนี่ครับ diffuser ของเขาก็ให้มาเป็นทรงสปอร์ตเรียบร้อยและออกท่อคู่นะเอาล่ะเพื่อนๆข้างนอกสวยแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าอัปเกรดอะไรเพิ่มบ้างไปครับนี่นะเพื่อนๆคือภายในของเจ้า gr86 นะครับภายในก็ถูกอัปเกรดให้ดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะครับเป็นจอดิจิตอลแล้วจอตรงกลางก็ดิจิตอลนะครับเป็น touch screen เรียบร้อยนะเพื่อนๆเชื่อมต่อโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าคนที่ซื้อ 86 อาจจะไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับเรามาดูความสปอร์ตของเขาดีกว่าเรารู้สึกถึงความสปอร์ตได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเลือกหนังสีแดงตัดกับสีดำนะเพื่อนๆแล้วเบาะของเขาอะข้างบนมันเป็นผ้าหนังกลับสีดำใช่ไหมข้างล่างเนี่ยเป็นหนังสีแดงอะเพื่อนๆแล้วมีขีดแต่มันทำให้แบบดูสปอร์ตมากขึ้นอะตะเข็บเดิน stitching ก็สีแดงทั้งหมดนะครับมาจนถึง handbrake ตรงนี้นะครับแล้วก็มี dog seat ของจริงนะครับเล็กมากข้างหลังเนี่ยเอาไว้วางของละกันกับลูกตัวเล็กๆนะครับจะนั่งไป drift กับเราได้ แป้นเบรกเป็นอลูมิเนียมแบบเจาะรูเว้ยเฮ้ยเอาอะมี paddle shift นะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนๆนะถัดมาตรงนี้ครับเฮ้ยปุ่มแบบเท่นะเป็นการปรับโหมดของรถเขานะครับตรงนี้เป็นปรับแอร์นะวิทยุแอร์เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ โลโก้มีลูกเล่นนะครับพวงมาลัยก็แน่นอนนะครับเป็น multifunction นะเฮ้ยมี G-Force บอกด้วยทุกคนนะและนี่นะเพื่อนๆคือโหมดของเขานะครับก็จริงๆ gr86 ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรค่อนข้าง simple มากๆครับไม่ต้องมีอะไรครับโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด snow เราจะขับในหิมะแต่ถ้าเมืองไทยก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วกันนะถนนลื่นๆเนี้ยเราไม่อยากแบบเหยียบแล้วแรง torque เยอะใช่ไหมก็กด snow ไว้จะได้ขับขี่ปลอดภัยนะครับสปอร์ตก็สปอร์ตนะเพื่อนๆทุกอย่างก็จะสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายครับ track ก็คือเราจะไปสนุกกับเขาเต็มที่กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆเอ้ยน่าขับอ่ะทุกคนน่าขับน่าขับนะแล้วคันนี้นะครับเพื่อนๆใช้เครื่องบ็อกเซอร์ 2.4 ลิตรนะครับเรียกว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วสำหรับแฟนๆที่บ่นกันมานะครับจัดให้แล้วนะครับ 2.4 ลิตร 235 ม้าแล้วนะและนี่นะเพื่อนๆหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น signature ของเครื่องบ็อกเซอร์นะครับถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะรู้ทันทีนะอ้าวแล้วเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปขับนะครับตอนนี้สนามทดสอบรถมูลค่า 3,000 ล้านเนี่ยกำลังจัดเตรียมให้เราอยู่นะครับระหว่างนี้นะครับเรามาทัวร์สถานที่อลังการแห่ง Toyota Alive กันดีกว่านะจริงๆเพื่อนๆคนไหนก็มาได้นะครับมาดูรถมาทดสอบรถได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่านะเสร็จแล้วเราค่อยไปลองเจ้าคันนี้กันไปครับ
Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How about nigga rapping conscious, but he ignorant?
เอาละเพื่อนๆระหว่างรอนะครับนี่เป็นโซนแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับนี่คือ Toyota Live Showcase และแน่นอนว่าเราก็จะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆนะแล้วก็มีจอ LED แบบโอ้โหอลังการมากเพื่อนๆเหมือนแบบมี moonroof อยู่ข้างบนน่ะทุกคนนะสูงโปร่งมากเลยนะน้องตรงนี้ก็คือ gr Supra นะครับที่เราเนี่ยได้ไปทดสอบแล้วก็ไป test drive กันถึงญี่ปุ่นเลยนะเพื่อนๆคลิปแบบหลายปีละคันนี้ครับเขาเป็นพ่อแท้ๆและเสียงเขาเพราะมากไม่เชื่อฟังครับ คิดถึงบรรยากาศญี่ปุ่นที่เราเคยไป จริงๆ ตรงนี้นะเพื่อนๆเขาก็จะมี broadcast จะมีให้ชมออนไลน์ได้เวลามีงานเปิดตัวต่างๆ รวมถึงนะเวลามีดาราพี่ๆศิลปินมาด้วยก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้เฮ้ยผมว่าตรงนี้ดีมากเลยนะเพราะมันได้แสงธรรมชาติมันก็จะแบบดูสวยหล่อขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อนๆทำมาด้านข้างครับก็จะเป็นโซนเรียกว่าให้เราดูได้นะว่าเฮ้ยรถที่เราสั่งอะสีนี้เป็นยังไงภายในนี้เป็นยังไงบางทีเราเห็นแต่ในกระดาษใช่ไหมบางทีมันไม่รู้ว่าของจริงมันจะสวยไหมครับฉะนั้นครับนี่ฮะจบนะครับเพื่อนๆนี่คือสีรถจริงๆนะครับทำเป็นโมให้เราดูนะครับว่าเฮ้ยจะเอาสีดำนะอันนี้สี grey metallic black mica black metallic เป็นยังไงบางทีในรูปแบบดำมี metallic กับดำไม่ metallic มันดูไม่ออกนะนี่มาดูเลยนะครับจบเลยนะเดี๋ยวเราจะได้เลือกได้สีนี้ก็สวยนะแล้วบางทีสีภายในใช่ไหมเพื่อนๆนี่ฮะนึกว่าห้องแบบ config Supercar เพื่อนๆเนี่ยเราก็จะสามารถ custom รถของเราดูได้นะว่าแบบนี้สวยฉันชอบแบบนี้นะแล้วก็จะมีโค้ดสีของเขานะสมมติเราไปดูมาชอบมากเลยเนี่ยอยากได้สีนี้เลยเราก็บอกเซลล์ได้นะเพื่อนๆนะและที่ผมชอบที่สุดนะครับทุกคนครับพวงมาลัยโมโม่นะครับหรือจะเป็น OMP นะครับจริงๆก็อยากได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ขายอะเพื่อนๆเขาโชว์อย่างเดียวอะอันนี้ใส่รถรุ่นอะไรลิชี่ รถ drift ใช่ไหมแต่นี่เพื่อนๆนี่คือพวงมาลัยรถแข่งนะครับทุกคนดูดิเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็มีปุ่มต่างๆนะเรดิโอปรับอะไรต่างๆเฮ้ยนี่มันเกมมะเนี่ยน่าจะเกมนะเราจะได้แบบอารมณ์รถแข่งนะครับแน่นอนว่าเขาไม่ขายและถัดมาโซนข้างในนะครับเพื่อนๆฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี showcase นะเราก็จะดูได้ว่าแอปพลิเคชัน T-Connect มีอะไรบ้างนะเพื่อนๆคือเยอะมากจริงนะครับใครบอกว่า T-Connect เขาช่วยเรื่องรถอย่างเดียวจริงๆแบบต้องมาอ่านนะครับเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เป็นประวัติของ Toyota นะแล้วก็จะเห็นคุณอากิโอโตโยดะนะครับคอยแบบเป็นวิดีโอ present อยู่นะครับว่าความเป็นมาเป้าหมายของ Toyota เป็นยังไงบ้างนะตรงนี้ก็จะเป็นน้อง Yaris นะครับมาโชว์นะถัดไปข้างหลังเนี่ยเป็น Alive Lounge นะครับรับรองลูกค้ามานั่งรอนะครับมาดูรถมานั่งจิบกาแฟอะไรต่างๆได้เลยนะครับไหนๆมาแล้วเราไปดูโซน premium gift shop กันเพื่อนๆมีของขายด้วยไป ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคือใครอยากเสียตังค์นะครับเป็น premium gift shop นะหลายๆอย่างเนี่ยเป็น Limited Edition นะครับจากทางโตโยต้านะเพื่อนๆใครสาย GR Gazoo Racing เนี่ยนี่นะจัดเต็มนะครับเราสายเลือดนักแข่งนะครับอยากได้อะไรก็จัดไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีสายหรูหราหน่อยนะชุดแต่ง Modellista นะครับก็มีเหมือนกันเฮ้ยถุงกอล์ฟเพื่อนๆถุงกอล์ฟจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็เสื้อนะครับเอาให้ครบเซตนะเฮ้ยใครอยากได้อะไรก็มาดูมาชมที่นี่เลยนะใน FC เราก็ดูมาขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ5รางวัลนะครับส่วนกติกาเนี่ยเดี๋ยวไว้บอกท้ายคลิปนะครับใครอยากได้ใครเป็นแฟน GR Gazoo Racing ก็รอติดตามท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปโซนต่อไปดีกว่าเป็นโซนที่ผมชอบที่สุดนะครับ เอาละเพื่อนๆครับนี่คือโซนที่ผมรักที่สุดนะครับอยากจะมาบ่อยๆเลยนะเพราะว่านี่คือโซน e-sport นะใครที่ชื่นชอบการขับรถนะแต่ผมบอกเลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมที่เราไปเล่นเฉยๆพวกทักษะการขับรถในเกมเนี่ยมันสามารถไปใช้จริงได้เพื่อนๆนี่จัดมาเลยนะ simulator ขับรถตรงนั้นเนี่ยต่อกับเครื่อง PlayStation ล่าสุดรุ่น 5 แต่ที่เจ๋งกว่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่คือเรียกว่าเหมือนเป็น motion sim นะครับที่ทาง Toyota เนี่ยจัดมาให้เพื่อที่เราจะได้ทดสอบและรับรู้ความรู้สึกช่วงล่างของ TNGA แพลตฟอร์มใหม่ว่าเฮ้ยมันอยู่นะมันเป็นยังไงนะครับเครื่องอลังการเนาะเดี๋ยวลองเล่นเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับโอ้โหจริงจังมากแสดงว่าเครื่องนี้มันจะต้องโยนผมออกไปนอกรถแน่ๆเลยเพื่อนๆทดสอบการให้ตัวนะครับเฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้เป็นไงเพื่อนๆเฮ้ยดีอะทุกคนเราจะได้สัมผัสว่าเฮ้ยสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับช่วงล่างเราจะได้สัมผัสก่อนนะว่าแพลตฟอร์ม TNGA ของเขาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกกับเรายังไงในการเข้าโค้งต่างๆนะครับผมมาเดี๋ยวไปลองข้างๆต่อนะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเรียกว่า Racing Line ของจริงนะครับเอาล่ะเพื่อนๆนี่คือ Gran Turismo 7 นะครับแต่คนอาจจะมองว่าเฮ้ยเล่นซิมแบบนี้มันคือเล่นเกมธรรมดาหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่ามันช่วยฝึกทักษะของเราได้ดีมากนะครับนักแข่งหลายๆคนเขาก็ใช้ซิมนะเพื่อนๆในการทดสอบรถเราจำสนามไม่ได้ไงเราก็มาลองที่นี่ได้นะครับโอ้เอาละเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมว่าสนุกกับซิมมากแล้วตอนนี้ก็ร่างกายอยากปะทะรถจริงแล้วนะครับฉะนั้นไม่รอช้านะครับรถจริงเรารออยู่แล้วเดี๋ยวไปขับเจ้า gr86 กับสนามทดสอบของเขากันครับไป เอาละครับเพื่อนๆครับผมอยู่ใน gr86 ตัวล่าสุดนะเพื่อนๆและแน่นอนนะข้างๆผมก็คือพี่เอ็กซ์นะครับจะเป็น instructor และก็ครูฝึกของผมวันนี้ครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่ได้ข่าวว่าที่ตรงนี้เนี่ยลงทุนไป 3,000 ล้าน
ครับผม
<laughs> มันคืออะไรบ้างครับ
ที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสนามสำหรับ test drive ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะทดสอบสมรรถนะของตัวรถ คือให้ลูกค้าเนี่ยจะได้สัมผัสรถที่ท่านจะซื้อไปเนี่ยมีระบบอะไรบ้าง
อันนี้คือโซนแรกเลยโซนแรกเรียกว่าเหยียบเต็มที่
ครับ ใช่ครับผม
แล้วไปเบรกตรงกลวยเขียวๆนั้น
ทดสอบอัตราเร่งนะดูว่าการเร่งของรถเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้พี่งั้นเดี๋ยวผมลองกับคันนี้เลยนะ
นะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเบรกตรงกลวยสีเขียวนะครับ
ใช่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโค้งขวานะฮะ อันนี้ก็ลองเข้าโค้งดูได้
ครับ อันนี้โค้ง high speed เลย
ต่อไปครับไปเร็วได้ครับนี่ slalom ครับ
โอ้โหอันนี้เรียกว่าเป็นการวัด handling ของรถเลยนะครับ
วิ่งตรงครับผม อันนี้ lane change นะครับผม
lane change นะครับ แล้วก็เบรก ดีครับแรงไหม
เข้าพื้นลื่นครับ อันนี้ก็ทดสอบป้องกันลื่นไถลของตัวรถครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สนามที่นี่นี่มันสนุกมากเลยนะ
ครับ
เหมือนเรามาอยู่ในแบบดิสนีย์แลนด์ของคนชอบขับรถเลยครับทุกคนต่อไปลงหญ้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผม <laughs> อันนี้วิ่งบนพื้นนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
วงกลมตรงนี้นะครับกระแทกคันเร่งปื๊ดเลย ท้ายจะปัด โอเค เร่งเลยครับ เร่งเยอะๆ เร่งไว้ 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 เร่งไว้
<laughs>
<laughs>
ผมบอกเลยว่าจริงๆ ถ้าใครซื้อรถของโตโยต้านะครับหรือว่าสนใจรุ่นไหนเนี่ยผมว่าที่เนี่ยเรียกว่าเหมาะละกันที่เราจะได้มาทดสอบระบบต่างๆพวกนี้ว่าเฮ้ยรถที่เราซื้อไปอ่ะมัน safe นะแล้วปกติที่นี่ใครมาได้บ้างครับ
ก็ทุกท่านเลยครับผมที่มีใบขับขี่นะครับ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ทดลองขับได้
เชิญชวนนะครับใครสนใจก็มาลองกันได้นะแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นด้วยว่ามีแบบ station off-road ด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้อง คือท่านที่สนใจในระบบขับ4 ตรงนี้เราก็มีรองรับนะฮะ
มีแบบจมน้ำไหมครับลองจมน้ำ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวไปลองออฟโรดกันพี่
ได้เลยครับ
จัดไปครับ
America ain't dreaming, it been scheming when the birth of a nation came from black, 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 black. We all know it's black, black genius. Everybody love the culture, they be black.
เอาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใน GR Revo เพื่อที่จะไปลองเรียกว่าคอร์สแบบวิบากของเขาว่ารถจะตีลังกาได้ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนี่ driving is believing ต้องเชื่อเราจะไต่ท่อเลยเหรอครับ
วิ่งเอียงด้านข้าง
อ๋อโอเคนึกว่าจะไต่
<laughs> ไม่ได้แบบรถไต่ถังนะ
นึกว่าจะไต่ถังขึ้นไปไม่ใช่นะครับ
พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกฝนมาจนชำนาญ
ค่อยๆเอียงขึ้นไป
ขวา โอ้ไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
จะประมาณ 45 องศาพอดี
ขวาอีกไหมครับขวาอีก
ประมาณนี้ครับผม
โอ้โห โอ้เพื่อน
โอเคซ้ายเลยครับซ้ายตรงเลยครับตรงตัวรถทรงตัวได้ดี
โอ้ ยโอ้โห ตัวรถนี่ทรงตัวดีกว่าผมอีกนะครับเนี่ยเพื่อนๆตัวผมจะหลุดออกไปแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไม driving is believing เราต้องเชื่อในรถจริงๆอ่ะเมื่อกี้คือรถเขาทำเองหมดเลยครับไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ เกินกว่าที่เราคาดเอาไว้นะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ขึ้นเนินชันนะครับอันนี้ชันอยู่ที่ประมาณ43องศาครับ
43 องศานะ
เดี๋ยวจอดกลางเนินเลยครับขึ้นไปเลยครับ
เสียวมาก
โอเคจอดเลยครับเบรกเลยครับเบรกเลยครับเบรกหยุดเลยครับลองปล่อยเท้าดูมันไม่ไหล
จอดเลยเหรอ โอ้ยมันไม่ไหลอ่ะ
ใช่มันก็จะออกตัวง่าย
โอ้
นี่
โอ้เสียวมากเพื่อนๆ
ไปขวาแล้วตอนลงนะครับมันจะมีระบบ DAC ครับ Downhill Assist ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเบรกให้เราอัตโนมัติเรามีหน้าที่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียว
แค่นั้นพอแล้วก็ปล่อยเบรกเลย
ปล่อยเลยครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรครับ
เอาละผมต้องเชื่อรถนะไปครับ3 2 1ฮึบ
ปล่อยเท้า
โอ้ยมันเบรกให้ฮู้
เบรกให้ฮะ
โอ้โห
ลงมาไม่กระแทก
เอ้ย
โอเค
นุ่มมาก
เดี๋ยวลองดูตอนถอยหลังขึ้นก็สามารถทำได้
เราถอยหลังขึ้นอีกเหรอครับ
ถอยหลังขึ้นเลยครับไม่ใช่แค่เดินหน้าอย่างเดียว
ตื่นเต้นกว่าขับ gr86 เมื่อกี้ <laughs> แล้วเราต้องแตะคันเร่ง
แต่เบาๆเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวจอดอยู่กลางเนินได้ครับถอยได้อีกครับถอยอีกครับให้มันชันกว่านี้หน่อยขึ้นอีกครับผมขึ้นอีก
เบาๆ นี่ยังไม่ชันอีกเลยครับเนี่ย
ยังครับผมเป็นไงฮะ
โอ้โหคือตัว
ปล่อยเท้าเลยรถไม่ไหลมันจะเบรกไว้ให้
เดี๋ยวปล่อยเท้านะ
ปึ๊บ
เฮ้ยรถไม่ไหลอ่ะเอ้ยแต่คือตัวผมมันจะทิ่มลงไปแล้วเพื่อน
เห็นไหม ขึ้นไปเลยครับเร่ง
ถอยไปเลยเหรอครับ
ถอยไปเลยครับถอยไปเลย
ถอยลงเลยเหรอพี่
ถอยลงด้านนู้นเลยครับเห็นไหมออกตัวง่าย
ง่ายครับ
เราไม่ต้องรีบสลับเท้ามาที่คันเร่ง
ใช่ใช้งานจริงง่ายมากไปนะเพื่อน3
ครับผม
2 1ฮู้
เท้าออกแล้ว
ว้าวโหอันนี้ผมไม่ได้แตะเบรกอะไรเลยนะเนี่ยเพื่อนๆโอ้
ระบบช่วยได้เยอะครับตัวนี้
โห
ทำให้คุมรถได้ง่ายครับ
อย่าเชื่อตัวเองนะครับให้เชื่อระบบนะครับเพื่อนๆโอ้โหมันสุดยอดมากๆ
ก็ระบบตัวนี้นะครับที่ช่วยเบรกลงทางลาดชันทำงานที่ความเร็วไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรียกว่ามีประโยชน์มากได้ใช้งานจริงๆแน่สำหรับเพื่อนๆที่แบบไปขนของแบบบางทีขึ้นเขาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับปลอดภัยไว้ใจได้ และสุดท้ายนะเพื่อนๆคือเนินสลับนะครับเห็นก็กลัวแล้วนะครับแต่ว่าเราไปดูความสามารถของรถคันนี้กันครับอันนี้ปล่อยไหลเลยป่ะครับ
ปล่อยไหลตรง ไหลซ้ายไว้ก่อนนะปล่อยเท้าเลยครับปล่อยเท้า
ปล่อยเท้าเลยเหรออุ้ยเราต้องเชื่อโอ้โหเราต้องเชื่อรถมันทำให้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ตรงนะครับ ใช่
โอ้ สบายมากเป็นไงเพื่อนๆแค่นี้ผมก็ดูเก่งขึ้นเลยนะครับแต่จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
อ่า
GR Revo เนี่ยมันก็ประทับใจผมอยู่แล้วนะครับเราก็มาที่นี่บ่อยนะครับเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่2นะครับสนุกทุกครั้งนะครับที่ได้มาจริงๆนะเพื่อนๆครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับที่พาผมมาทัวร์สนุกๆวันนี้นะครับ
ครับผม
พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และกติกาพิเศษของเราสำหรับแจกของรางวัลหมวก GR Gazoo Racing สุดเท่ของแท้จากโตโยต้านะครับ 5 ใบ ง่ายๆครับ แค่เพื่อนไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ใน Facebook ว่าชอบเจ้า gr86 ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะไปดูเนี่ยคอมเมนต์ที่ถูกใจ 5 คน รับไปเลยหมวกสุดเท่ GR Gazoo Racing
โอ้โหเพื่อนๆเป็นไงล่ะบอกเลยว่ามันมากๆครบรถมากๆนะทั้งจะเป็นสมรรถนะระบบช่วยเหลือต่างๆของรถหรือจะเป็นลองออฟโรด4 wheel 2 wheel เนี่ยก็มีให้ลองครบจริงๆนะระบบช่วยเหลือต่างๆของโตโยต้าเนี่ยมันมีเยอะมากๆแล้วมีประโยชน์กับเรามากๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกนิดนึงนะครับว่าสนามที่นี่นะครับเขาให้แค่รถธรรมดานะรถใช้งานปกติของโตโยต้านะครับจะเอารถสปอร์ตแบบนี้มาไม่ได้นะเพื่อนมาไม่ได้นะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีคลิปเราวันนี้นะครับ Toyota Alive โครงการใหม่ของโตโยต้าที่เป็นมากกว่าโชว์รูม วันนี้เราได้เห็นแล้วนะว่ามีความอลังการมีอะไรให้เราได้ทดลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมากน้อยแค่ไหนเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับใครที่อยากมาก็สามารถมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิกเข้าชมที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับหรือว่าจะโทรสอบถามเข้ามาตรงนี้ติดต่อเข้ามาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคุ้มจริงๆนะเพื่อนแค่มาก็คุ้มแล้วและแน่นอนนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆที่สนใจน้อง 86 ด้วยเป็นแบบ pre-order เท่านั้นอาจจะขายหมดเรียบร้อยแล้วด้วยก็น่าเสียดายนะครับแล้วก็ไม่มีให้ test ได้ด้วยนะครับที่นี่ไม่มีให้ test ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรถรุ่นพี่นะครับทางโตโยต้าเนี่ยไม่มีนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาดูรถอยากมาเปิดประสบการณ์ที่นี่มาได้ที่บางนากม 3 ตั้งแต่ 8 โมงถึง 3 ทุ่มและไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีนะครับน้ำฟรีข้าวฟรีนะมานอนที่ได้เลยผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะครับใครชอบ Toyota GR รุ่นไหนบ้างนะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามคลิปจนจบช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ